อ่าสวัสดีครับตอนนี้เรามาถึง Book Off ที่ Akihabara นะครับ เข้าไปดูกัน Book Off เป็นร้านขายของมือสองมากมาย ถูกมากแล้วก็เป็นของที่พวกเราชอบๆกันแน่ๆที่เป็น
อ๋อนี่ขวามือ พี เอสห้า
อ่ามีอะไรต่ออะไรอันนี้เป็นพวกหนังสือการ์ตูน
เนี่ย พี เอสห้าวิน
ดูตามราคา ดูมือสอง ดูราคามือสองก่อน
สี่หมื่นห้า เกมเพย์ที่นี่สี่หมื่นห้าเยน
มือสองก็อยู่ก็ตกอยู่ประมาณหมื่นหนึ่ง
เฮ้ย
หมื่นหนึ่งพัน
เฮ้ย
เฮ้ย
ถ้าซื้อมือหนึ่งเท่าไหร่สองหมื่นหมื่นแปด
เฮ้ยเมื่อเมื่อกี้เมื่อวานจ่ายไปตั้งสองหมื่นครึ่งหนึ่งของนี้แล้วนะ
คือ
ไปต่อ
เออว่ะ
โอ้ย
เออว่ะสองหมื่น
แต่ไม่รู้หรอกเราไม่ได้จะเล่น ซึ่งไอโซนนี้มันก็คงไม่อะไรกับมันหรอกเนาะใช่ไหม
ไม่อะ
ซีดีหนังสืออะไรเงี้ย
แค่ Nintendo
เฮ้ยไอเนี่ยได้อยู่นะ
เนี่ย
กันดั้มเนี่ย
มีเยอะมีเยอะ
เออ ไปไป
เลยบอกว่าไอ้ไอ้ที่ข้างล่างมันดีก็จะเป็นพวกแบบหนังสือแบบไอซ์เคยเห็นปะเคยอ่านปะ ไอซ์แต่พวกหนังสือหายากของญี่ปุ่นอะ
อืมอืม
หนังสือการ์ตูนที่สมัยก่อนมันมีแค่สิบสองเล่มแล้วมันก็ไม่มีแล้วอะ